เอ๊ะโฉนดของใครเหรอนั่นน่ะ
เป็นโฉนดของชาวไร่ชาวนาที่บ้านนา บ้านเกิดของฉันเองนะคะ
แล้วโฉนดพวกนั้นมันมาอยู่ในมือของเลไลได้ยังไงกัน
คือว่า ฉันขโมยมาจากบ้านเศรษฐีหน้าเลือดนั้นค่ะ
ฮะ
ว่าไงนะ
ว่ายังไงนะ
โอ้ ย ตายแล้วตาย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 แล้ว เรไรไม่กลัวติดคุกเหรอคะโอ้ยแค่คิด พี่ก็อยากจะเป็นลมแทนเรไรแล้ว
พวกเขาไม่กล้าผิดกับฉันแล้วค่ะพี่มาลี
ทำไมล่ะฮะ
ทำไมถึงได้มั่นใจนะเฮ้อเรไล
ก็พวกเขาไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าของพวกนี้เป็นของพวกเขานี่ค่ะ
เอ๊ะมันยังไงกันล่ะเนี่ยไม่มีหลักฐานหลักฐานอะไรเหรอ
ก็หนังสือกู้ยืมแล้วก็หนังสือ โฉนดที่ดินยังไงล่ะคะพี่ช่วง
อ้าวเศรษฐีนั่นไม่ได้ทำหนังสือขึ้นมาหรอกเหรอ
ทำค่ะแต่ทำหลอกๆเอาไว้ซึ่งผิดกฎหมาย